สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งกับเกม Devour นะฮะก็วันนี้เนี่ยเราเล่นกันแค่3คนนะแต่เป็นงานกันหมดแล้วนะฮะก็มาลองดูกันว่าจะผ่านไม่ผ่านซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่การทำพิธีทำลายไข่นะฮะ3ใบแรกพร้อมกันอ่ะ1 2 3
ไข่แดง อืมปับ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 
บายบายแอบอะ
แบบนี้เราทำยังไงเดี๋ยว369เหรอ
นั่นดิพี่มันจะรอดเปล่าเสียสุดท้าย
ต่อหน้าต่อกิฟเลยปะมันเกิดต่อหน้ากิฟเลยวะ
ต้องมีผู้เสียสละ
ไป
ไม่ใช่มาถึงแม่งพังประตูกิฟนี่หายนะ
เดี๋ยวนี่เพิ่งเฟส3
พี่ไตออกมาล่อมันพี่
กูกลัวจะโดนนะ
มาแล้วมาแล้ว เอ้า อะไรพี่โดนเหรอ
นั่นไง
เออไอ้ปุก
แล้วมันพังตู้เลยเหรอ
เออไอ้
เฮ้ย เฟสสามไม่พังตู้เลยเหรอ
อีคอมโบวัน
สัตว์
กูอย่างชอบเลย
อุ้ย
ไอ้
แม่งออกมาเดินด้วย พี่ไต
ตกใจ เฮ้ยไม่คิดมันจะออกขนาดนี้
แม่งพังตู้เลยเฟสสามอ่ะ
ไหนบอกมันไม่พัง
ไม่รู
ไม่ต้อ้งร้อง
ไม่จำลอง
หัวกูปวดเลย
โอ้ย
มีไข่เพียบเลยในห้องนี้ก็มีในห้องครัวก็มีอีกอัน เต็มไปหมดแล้ว
เราจะล้างก่อนไหมหรือว่าล้าง
ไม่มี
ล้างก่อนก็ดีจะได้รู้
ก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
แล้วกองไข่ไว้ไหนเดีย
เดี๋ยวพี่เอาไข่ไป วางไว้ที่หน้าแท่นพิธีอ่ะ
วางไว้
หาแท่นไม่เจอเลยวงกลมอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดอยู่ข้างล่างนะ
วางไว้ล็อบบี้ก่อนพี่เราไปล้างก่อน
เฮ้ย
คม
แมงมุมไม่น่าเปิดเองได้นะคือเราไปวางปุ๊บเราปิดประตูไว้แล้วเราก็
น่าจะอยู่ชั้นบน
ห้องไหนปิดห้องนั้นมีไข่
อู้แม่
โอเค
โอ้ยมันหัว
อ่ะวงกลมอยู่ห้องทีวี ข้างนอกชั้นหนึ่ง
อ๋อห้องทีวีมันก็เกิดด้วยบูชาก่อนไหมพี่ฟองหนึ่งหรือ
ไม่คือตรงไหน
เนี่ย
โอเคค่ะแล้วไงต่อ
ใจ
เอาตรงนี้ไหมอ่ะ
เอากิฟจีมาเสร็จแล้วกิฟทำตรงไหน กิฟแอบไหนดีวะ
ฮะ แอบห้องเบอร์1เบอร์2น่าจะมีตู้
ไม่มีดิ วิ่งไกลเลยดิ
เนี่ยห้องนี้มีห้องนี้มีทันวิ่งตรงนี้ทัน
ห้องไหนห้องไหน
เนี่ยห้องข้างๆเนี่ย
อ๋อโอเคแล้วแต่เลยเอาเลยปะ วันที่มันจะเฮอีกรอบหรือให้กิฟทำก่อน
แป๊บนึง เดี๋ยว ทำก่อนนะ
ทำก่อนไหมพี่ทำก่อนดีกว่า
งั้นทำเลยนะหรือยังไง
ขอล้างไข่รอบนึง
ล้างเลย
ไข่ไม่สะอาด
ไม่ทันละ
บูชายันทัน
ไอจีมันอยู่ปะ
โหแม่งอยู่แถวผมเลย เดินไปดูก่อน อุ้ยเฮ้ย อ้าย เอ้ย ไอ้ jump scare เวร
ไข่ลูกตา ขับอะไรวะ อุ้ยตกใจหมดโอเคกิฟทำเลย
ให้กิฟทำเลยปะ
ทำเลยทำเลย แน็กเราแอบเข้ามาในห้องนี้ต่อหรือแกจะไปแอบที่อื่นก็แล้วแต่
น่าจะแอบในนี้พี่ผมจะอยู่กับพี่
โอ้ยแมงมุมดักหน้ากูขอบคุณนะ หนึ่งสอง สาม
เดี๋ยวแน็กมึงไม่ไปมึงไม่อยู่กับกูใช่ไหมกูจะปิดตู
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปผมวิ่งเล่นกันทำเลยทำ
โอเค ตกใจหมดเลย
เอ้ย
เฮ้ยอะไร55วะ
เฮียอยู่ดีๆก็ขำอ่ะ
เฮ้ย
ตัวผมมันขำพี่
เฮ้ยตัวกูมันก็อยู่ก็
แล้วเกิดข้างกูอีกแล้ว
พี่ไต่เห็นรูมันป่ะ
เห็น
<chuckles> คิดถูกจริงๆอ่ะพี่อยู่ห้องนี้
รูเกิดลูกแมงมุม
ใช่หรือเปล่า
จับ
ใช่เวลาลากไปก็ลากเข้ารูนั่นแหละ
นั่นไง <chuckles>
มันไปจากห้องแล้วอ่ะ
อำนวยความสะดวกมัน
มาวะ
เฮ้ยพี่ไต เฮ้ยมาพี่มาจริง
จะให้เปิดตู้
เตรียมจีแล้ววิ่งดี
ๆมา
จะไม่เปิดตู้จะไม่เปิดตู้
มาแน่ ผมนี่ยืนขึ้นเลย ไปไปแล้วไปแล้วผ่าน พี่มันจะโผล่มารูเปล่าวะ
ไฟกระพริบเชียว
เอ๊ะหรือมันอยู่ชั้นล่างวะพี่ พี่ไตใช้ถ่านพี่ใช้ถ่าน
ไม่มีไม่ได้เก็บมา
เพิ่มพลัง นี่ไงผมทิ้งให้เนี่ย
เดี๋ยว
ใช้เลยใช้เลยผมรอจีให้อยู่
แป๊บนึง
<chuckles> ไฟฉายกับพี่แสดงว่ามันอยู่ใกล้แล้วเนี่ย
ใช่ อยู่ห้องข้างมันไม่เข้าห้องนี้
ว่ามันอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าพี่หรือข้าง
มันอยู่ห้องข้างนี่
ๆเฮ้ย
โอ้โห แม่งกลายร่างด้วยนะ
เย็ดแม่ วิ่ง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  เฮ้ยพี่มันลัง
มันละมันละ จีอีกตาแดง
เรียบร้อย
โดน รออะไรล่ะ
โอ้ยหลังกูติดอะไรไม่รู้กูถอยไม่ได้
ติดไอ้นี่พี่ติดห้องน้ำ <chuckles>
กูถอยแล้วถอยไม่ออกเลยแต่เมื่อกี้มันตาแดงตาแดงไม่นานนะแป๊บเดียว
เหี้ย
ใช่
อ๋อ
ไม่เหมือนกับตัวบอสแรกๆ
แสดงว่าอันนี้เป็นด่านจีเหรอ ไม่ชอบเลย ไม่ใจสิ่งนี้
ต้องเผชิญหน้า
ต้องเผชิญ
ถ้าด่านจี่แล้วทำไมมันมีที่แอบไหมเนี่ย <chuckles>
แน็ก
อ๋อโอ้ใกล้ๆเลยเฮ้ยเข้ารู
ข้างหลังมีพยาบาลโอเค
นี้แล้วก็ออกรูนี้เลย เดี๋ยว
<laughs> เข้ารูนี้ออกรูนี้
เนี่ยผมเก็บเอาไว้แล้ว
คนจริง
อุ้ยแม่ร่วง นี่ห้องนี้
อะไร <chuckles> ห้องน้ำชานี่พี่ไต่ห้องไอห้องกินข้าวอะ
จะหาไข่เพิ่มไม่เจอตอนเนี้ย
ไข่อยู่ตรงบันไดทางขึ้นทางห้องเลขหนึ่ง นี่ เมื่อกี้แมงมุมมันเอาไป
ฝั่งโน้น
ไข่ยังไม่ล้างนะ
ก่อน แต่เราก่อน จะจีไหม จะจีแล้วค่อยแอบหรือยังไง
จีมา อยู่ไหนแกอยู่ไหน
อยู่ด้วยกันเนี่ย
จีแล้ว
โอเค
ยังไง ปิดประตูแม่ง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
มันเรียกเหรอ หรือมันล่อ หรืออะไร
เออมันล่อ เฮ้ย ใครปิดประตูอัดหน้าวะเนี่ย
มาแล้ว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 
จีก่อน
วิ่ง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 
อ้าวหนี
รู้งี้เอา perk ที่ว่าเจอผีแล้วมันวิ่งเร็วมาดีกว่า
หลังๆมันจะแพ้เพราะมัวแต่จีตัวเล็กเนี่ยแหละ คิดว่า
อืม
จริงเยอะมาก
โอเค
กลับแล้วกลับแล้ว
ใช่
ล้างน้ำก่อน
นี่ไง
ผมว่าลูก
แน็กระวังรีบเก็บรีบมา
ลูกมันฟ้องแม่แน่เลย
รีบเก็บรีบมา มาแล้วมาแล้ว
หายไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
ข้างหลังกู
เฮ้ยหลังพี่
โอ้แม่งขยายร่างขึ้น
ถอยพี่ไต่ถอยมาเลยถอยมาเลยพี่ไต่วิ่งวิ่งวิ่ง
รอดไหมนะกูว่าติดเสาตายอ่ะ
<chuckles> พี่ไต่วิ่ง
ไม่งั้นต้องจีอีกแค่นั้นแหละ มาก โอเค
คุณหลอนใช่ไหม
เฮ้ยรอดรอดรอด
คุณหลอนใช่ไหม ไอ้เหี้ย
<laughs> เหี้ยไม่เสียงตามตูดเลยอะ
กูนึกว่าจะโดนอยู่แล้ว
ของกิฟดับความดับความ
เอาตาอยู่ห้องครัวห้องน้ำชา
ดับความ
ใช่
พีระมิดอยู่ไหนวะ
พีระมิดอยู่ข้างบนมั้ง
พีระมิด
โอเคทำพร้อมกันนะ
จำไม่ได้ ยังหาดาบอยู่เลย
ดาบอยู่ชั้นบนปะวะ
ดาบอยู่ข้างบนเปล่าพี่ เป็นดาบหรือกางเขวไอ้ยกางเขนอะ
กางเขนคว่ำ
ข้างบนปะ
โอ้ห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม ห้องไหนชั้นล่างเหรอ
ไม่
นี่ดาบอยู่นี่ป่ะนี่อ้าว
ไม่ไม่คว่ำคว่ำคว่ำกางเขนคว่ำ
อ๋อดาบอยู่
อ๋อนี่ไงไข่ไฟอยู่ห้องนี้ มีไฟอยู่ห้อง
พีระมิดอ๋อ
ไม่ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
พีระมิดกับกางเขนอยู่ข้างล่างพี่ชั้นล่างอะ
ไม่เจอค่ะเอากางเขนอยู่ข้างล่างเหรอ โอเค
ใช่อยู่ข้างห้องพีระมิดเลย
โอเคเจอละ
หาทันไหมเนี่ย
พีบิ๊กกับกางเขนเราจะแอบกันตรงไหนนะ
ฉีดปะพร้อมยัง
เอาเลยเปล่า
แน็กพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพี่
เอาเลย
ไม่พร้อมเอาเลยเอาโอเคปะ
เอาเลยเลย
ทันปะ
แป๊บนึงน่าจะทัน อย่าเพิ่งไล่กู เอา
หลบไป เอา
<laughs> เฮ้ยอีกสามฟอง
ใครอยู่หน้ากิฟวะ
เฮ้ยใครโดนอ่ะ เอ้าไม่ใช่เหรอมันเกิดไปแล้วนี่
มันกลายร่าง
หายแล้ว พังตู้แน่พังตู้แน่พังตู้แน่
พังตู้กูแน่กูอยู่ใกล้ๆ
มี3ใบห้องไฟ1ใบ
กูว่าแล้วพังตู้จริงด้วย
มีดาว1ใบอยู่ชั้น2หมดเลยอีกใบหนึ่งต้องหา
เจอ หา โอ้ยังหาพีระมิดไม่เจออะหานาฬิกาทรายไม่เจอพูดผิด
ไอ้กาไซอยู่ไหนวะ
นายกาไซน่าจะเกิด อ่ะดูชั้นบนปะ นี่
เฮ้ย
ไปล้าง
ไปล้างไปล้างไปล้าง
พี่เมกได้แล้ว
โอ
อ้าวเฮ้ยมัน
เฮ้ย
เคพอดีเลยไป
กลับร่าง
พอดีเลย
ล้างโอเคทุกคนไปกิ๊บไปข้างประจำ
เอาไข่ข้างบนน่ะเหรอ
ไอ้ มันรูปอะไรวะเนี่ยใบสุดท้าย
อยู่ข้างบนเหมือนกันถ้าเกิดเหลือน่าจะเหลือแต่นาฬิกาทรายอะ
โอเค นาฬิกาทรายผมโดนลูกตอด อ่านปะเนี่ย
อย่าตายนะ
อยู่กับพี่ไต่ข้างบนนะ
เฮ้ยพี่ผมโดนลูกมันตอดอีกแล้วอ่ะผมวิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมไม่สนแล้วเฮ้ยใยแมงมุม
อย่าตาย ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน
อยู่ไหนวะพี่
อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบน
แอบก่อนก็ได้อยู่ข้างบน
อยู่ห้องข้าง
เฮ้ย โอ้ทั้งลูกทั้งแม่ไอ้
เค
อ้าว
ชั้นสองอ่ะ
แกไม่ได้โดนลากแกโดนลูกกัดเฉยๆไม่เป็นไร อุบไป
เนี่ยมันเอาไข่มันอยู่ในห้องอ่ะอยู่ตรงผมอยู่อ่ะ แม่มันอยู
อุ้ย่
ชั้นสองด้วย
กิบโดนเฉยเลย
เอ้า
มีกล่องพยาบาลตรงผมด้วย
เฮ้ย มันหยุดล่าปะ
หยุด
หยุดหยุดหยุดเมื่อกี้ผมโดนลูกมันก็เลยไม่หยุด
วิ่งใส่แม่มันไปเลยเนาะ แล้วกูออกมาห้องไหนกิฟออกมาห้องที่ตายเลยสวัสดี
มีไอ้นั่นไหมไอ้พยาบาล
มีกล่องอยู่ตรงนี้ในห้องข้างหน้าห้องน้ำ
ทันไหม
คลิปเข้ามาทางนี้
ผมแอบอยู่ห้องเก็บของเนี่ยตรงดาว เฮ้ยมึง คุณเริ่มจะกำหมัดแล้ว
ต้องเอาไข่ไปแล้วอ่ะ
ไข่ห้องดาวไปไหน
วางไข่ไว้ตรงรูปดาวแล้ว
อ๋อโอเค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
งั้นปิดรูไว้ก่อนปิดรูไว้
ห้องลูกไฟยังอยู่ไหมไข่
ไอ
หาก่อน
พี่บูชยาสักใบก็ได้อะให้มันเป็น8แล้ว
รูปนาฬิกาทรายอยู่นี่
เดี๋ยว
ห้องลูกไฟโดนขโมย
ให้มันเป็น8แล้วเดี๋ยวให้อีกคนเอาเฮ้ยขโมยไปแล้วมันขโมยไปแล้วตรงผม
พี่ไฟฉายหมด
โอ้โหพี่ ไต่ยังไงกิ๊บอยู่กับศพ
ชุบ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 
แต่กิ๊บไม่มีที่ชุบไม่มี
มันมีตัวแมงมุมตัวหนึ่งอะมันถือไข่อยู่อะ ที่ชุบอยู่ข้างล่าง
เออกิ๊บถือทรายน่าจะเป็น
กิ๊บพี่แตก
เฮ้ยมาแล้วมันอยู่ชั้น2มันอยู่ชั้น2มันอยู่ชั้น
ไฟอ่ะ
พี่
2
โอเคมันถือไฟอยู่
แตกพี่แตก
กิ๊บเห็นตัวถือไฟแล้วปล่อยมันอยู่ตรงนั้นไป
มันอยู่ข้างห้องเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เห็นมันเดิน
กิ๊บรู้แล้วแต่กิ๊บไม่มีที่หาที่ซ่อมดีกว่า
โอเค เฮ้ยผมดูไข่อยู่
สรุปแม่งทุบประตูกูนี่หายนะ
พยาบาลมันอยู่ชั้นล่างห้
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
องข้างล่างนี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
มันอยู่แถวนี้นะพี่ไต่มาไม่ได้นะ
มันวนอยู่อะไม่ต้องมานะพี่มันวนอยู่แถวนี้
เออ
กิ๊บแอบในตู้นี้อยู่ด้วยแหละประเด็น
อ่ามันเดินลงไปชั้นล่างแหละ
<sighs>
<chuckles>
แน็กค่ะ
ใช่พี่
คานมาหาพี่หน่อย
มาแล้ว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 
โอ้มันขึ้นมา
แน็กคานมาหาพี่ดีกว่าพี่มี
อ๋อโอเค
พยาบาล
อ้าวชั้น2ก็มีพยาบาลนี่หว่า เฮ้ยมันขโมยไข่ไปอีกแล้ว <chuckles>
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็กครับตัวเล็ก มันอยู
ฝากอ่ยู่
ชั้น2 เนี่ยแหละอยู่ห้องใกล้ๆกันเนี่ยแหละไม่เป็นไร ตัวแม่ก็อยู่ชั้น2อยู่
ห่วยออกไปจีบตัวเล็กก็ไม่ได้
โดนแล้วแน็ก
เฮ้ย ยังยังยังเฮ้ยโดน
ติดโต๊ะ
นี่
กล่องรักษาอยู่ไหน
อยู่ตรงผมเลย
อยู่ที่ตายที่พี่ตายข้างล่างเอาที่แน็กมีเก๋
อยู่ห้อง ข้างๆห้องข้างๆห้องเนี้ย ใช่ครับห้องนี้เลย
ห้องไหน
เนี่ย
อยู่นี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 ่อย่าเดิน มีอีกกล่องหยิบแล้วเอาไข่จีตัวเล็กแป๊บ ตัวเล็กไม่มีไข่เออเรื่องของมึง
<chuckles> เฮ้ยนี่ไงนี่พี่ไต่เกิดชั้น 2อะ
กิฟมีกิฟมีกิฟมี
โอเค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 
ไปหาไข่อีกอันเลย
ไข่กันอยู่ไหน
นี่ไงไข่ไฟอยู่นี่แต่ไข่อีกอันเมื่อกี้อยู่ห้องทราย กิฟทิ้งไว้ในห้องนาฬิกาทรายแล้วไม่งั้นก็จะเหลืออันเดียว เผาสองอันเลยไหมหรือเผาอันนี้ก่อน
รูปดาว รูปดาวอยู่ห้องค้างช่างมันขอไอ้สองนั้นก่อน
งั้นเผาอันนี้เลยไหม
เผาอัน เผาอันนี้ก่อนเผาอันนี้ก่อน
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
รูปดาวกับนาฬิกาทรายอยู่ข้างบน
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แน็กมา
อยู่ดีปะ
ห้องนี้พี่ประตูนี้เปล่า
พังแล้วพังแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปทางไหนอะ พี่ไต่มันตาแดงเปล่าน่ะลงล่างดีกว่า
ลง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 
อีเวรเอ๊ยช่างหัวลูกมันมาแล้วพี่ข้างหลัง
โอ้โหไม่ทันว่ะติด
เฮ้ยขาดกล้วย คือแม่งเหมือนแม่งถือชั่วโมง
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ไข่อยู่ไหนอะ
เผาต่อเลยมา
หายแล้วพีระมิดไม่เจอ
พี่ มี
มันขโมย
เคนกิ๊บเผานาฬิกาทรายเลยนะ
อ้าวผมหาพีระมิดไม่
อีกอันหนึ่งรูปดาวมันอยู่ในห้องคลัง
พี่ดิม ห้องคลัง
ห้องคลังชั้นสอง
ชั้นสองคลัง
เฮ้ยเฮ้ยเผาเลยเผาเลยจะได้แบบไอ้นี่
ไม่กิ๊บหาไม่เจอกิ๊บเผานั้นแล้วเหลืออันเดียว
ห้องคลังอันนี้อะไร
ห้องคลังอยู่ไหนวะเนี่ย
ขัดคลัง ชั้น
คลังชั้น
เฮ้ย
สอง
สองคลังชั้นสองไปเลย
ผมเจอคลังแล้วเจอคลังแล้ว
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
พี่มันเอาไข่ไปมันเอาไข่ไป ห้องดาว หายแล้วมันเอาไปไหนวะเนี่ย
ไหนไข่วะ
ไม่เจอไม่เจอมันเอาไข่ไป
โอ้ไข่หาย
ไต่คานมืดมาได้ปะ
อยู่นี่
นี่นี่นี่เจอแล้ว
หยิบแล้ว
ไป
จีให้ดี
เอ๊ะ
เลยไปเลยไปได้แล้ว
มันมาแล้วจีที
ใจเย็นๆมาแล้ว เฮ้ยผมโดนผมโดน
เสร็จแล้ว
โอ้ยโอเคผู้เสียสละสองคนโอเค
ทันปะทันปะ โอ้โฮเหี้ยสักทีเลย
เอ อ
โอ
พี่สายไม่ต้อ้งขึ้น
คงไม่มีแบบ11โผล่มานะ
ไม่มีจบแล้วจบแล้ว
เอากูชุบไปก่อนกูกลัว
โอเค โอ้
โอเค
โฮ
โอ้โห
แล้วไงอะ เห็นเป็นหนอนเปล่าเห็นเป็นช็อกโกแลตเปล่า <chuckles>
เห็นเป็นหนองเป็นหนอง
เห็นไปก้อนๆ
อ๋อ เฮ้ย3คน
ไม่ตัวลูกมา ดุกดิกดุกดิกตัวลูกดุกดิกดุกดิก
ก็ยังไง <laughs>
แล้วไงต่อ
นั่นดิแล้วไง
อ้าว
เอาโดนลูกแดก
ต่ออ้าว อ้าวโดนลูกแดก เหี้ย What?
อะไรเดี๋ยว กูดูอะไรอยู่เนี่ย
อะไรอะอยู่ดีๆก็แดก
ดูเยลลี่โดน ดูอะไรนะช็อกโกแลตกัดเยลลี่เหรอ
<laughs> หลอมรวมเป็นหนึ่งอะพี่ <laughs> เฮ้ย
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับโอ้โหไม่คิดว่าจะผ่านเนี่ยมาเก็บไอ้นี่เฉย
โอ้ นั่นดิดีนะ
EXP
ดีนะ
คิด
โอ้
มันเอาไป
question mark
สุดยอดสุดยอด
ไม่ไกล
ในหัว
โอ้ยขาดแค่6แต้มเนี่ยจะได้เวล2เวล3แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมขาด5แต้มว่ะ
question mark ขึ้นหัวว่าอีหยังวะ
เฮ้ยได้ชุดใหม่ไหมเนี่ย
งง งงจริงได้มันปลดล็อก
อ้าวไม่ได้เพราะไม่ได้เล่นหมดยาก
มันปลดล็อก Coolest มันคืออะไร
ปลดล็อกหน้ากูนี่ไง
อ๋อ อ๋อนี่เหรอ
ใช่
<chuckles> <chuckles>